ซอย
ซอยจุ ของมักแม่ออกค้ำอีกเช่นเคย เอา
เสียใจ
เป็นหยัง
ได้ตับน้อย
<laughs> เออบ่มีแนว แก่ข้าวเว้ย แซ่บๆครับพี่น้องครับซอยจุ
เสียใจ ได้ตับตอน เดี๋ยวข่อยสิไปกินตับเจ้าไป ค่ะ ให้บอกจะให้ตับงัวก่อนไหม ไม่ต้องพัก
ม่วนใส่ กินเด่นเลยบ่กินกับข้าวด้วยตัวนี้
บ่ กินกับข้าวบ่เป็น
มาครับพี่น้องกินซอยจุนำกันเด้
หนังก็พอดีเหรอ
อ เนื้องัวน้อย เนื้องัวน้อยมันก็ได้พลอย
สีเป็นสีอ่ะ
30 กีบ เออมาโลด
กินไปหลวดแล้วเอามา
กับเพียให้กิน
เอามายังไงก็กินค่ะเอา
หน่อยข้าง เนื้อสดสดเนื้องัวน้อย เดี๋ยวจังหน่อยกับบุญกฐินนะครับเดี๋ยวเฮ็ดเนี่ยแบ่งพูดอีก
พอดี
สิไปเอางัวอยู่มื้อนี้ แซ่บขนาด จำแก้ว
แซ่บ พอดีใส่ซองตอนไปเลย
กินเย็นเด้อนี่ อีกเมนูหนึ่งสีลาบ
เบิดนี้
กำลังสีลาบ นั่นแหละโอ้ย ได้เขาเป็นตัวไปเลย
บ่กินนวลเลยกินแต่เดือนก่อนผม
อืม
ใส่ผัก
ม่วนเข้าไป
หน่อยค่ะ
ซื้อมาครึ่งโล
กินกับมะวัดถึงอ่ะ แซ่บ ก็บ่ได้กินโดน
ไม่ได้กินโดนมั้ง
จะเป็นพลอย กับตัวค่ะ
เดี๋ยวเฮ็ดเมนูลาบกันครับ ลาบลอย ก้อยก้อยแต่ถ้าทางอุบลเขาเอิ้นมาลาบเดี๋ยวบางคนเอิ้นลาบเอิ้นก้อยบางคันกลาบกับตอนใหญ่ คันก้อยกับตอนน้อย
อืม
แม่ออกค้ำซอยจุ
แบบ ลกเลย
โอ้ยุกสดแก้วผมตัวนี้ แก้วขมๆ
อื ม
ยุกสดแก้วคือปวดโป้เดี๋ยววะ โอ้สอนบ่ใส่เลยตัวนี้ยุกถั่วสดเลยนะ
ไผบอกว่ามาให้
เอา ดึกอีกสดอีก สดอีกเอา ยุกสดแก้ว อู้
อืม
ปวดผู้ สดแก้วก็เปลี่ยนแก้วเพียคมๆ มา สูตรสำเร็จ ลาบเนื้อแม่ออกค้ำ
เท่ดีแล้วเสียดายมัน
เห็นอยู่บ่ล่ะ
เอาตัวนี้ใส่น้ำ
โอ้ใส่ได้หลายเบิ่ง พี่น้อง ลาบลอยครับ เอา
เห็นอยู่บ่อยู่นี่
เฮ็ดเข้าไปเห็น
เห็นอยู่บ่อยู่นี่
บ่เห็นเอาปรุงให้หั่นละ แล้วมาไหมลอย สูตรอุบลคนโก เนื้อลงไป อันนี้ขี้เพียเลยครับนี่ครับ แม่ออกค้ำเป็นจัดการ ลาบเลือด หรือลาบลอยเขาเอิ่นกัน โอ้เด่นสุดเถอะอี
ข่อยมาก
<laughs> มักสุด นะเดี๋ยวปรุงเข้าไป อุ้ย อ่ะสีเผ็ด
อย่ามันผิด
ก้อยก้อยครับบางคนก็เอิ้นก้อยบางคนก็เอิ้นลาบลาบลอยขัวลงไป
ข่อยมันต้องใส่อันนั้น มันต้องใส่อันนั้นนำเข้าวะ ใส่บักนาวบางคนเขา
โอ้ยน้ำปลาหน่อยว่าเกี่ยวกับเข้มนะ ปาดเดือดลง ลาบลอยครับลาบลอยพี่น้อง
บ้านเย็นมาเลย
จวด โอ้ เทลง พอ นี่ ลาบลอยสูตรอุบล กำพักลงกินกันเสียบๆครับ โอ้ คน นั่นแหละ โอ้ ปับเข้าไป นี่แหละลาบอุบลคนโก พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ลาบอุบลคนโก งับเข้าไปแซ่บบ่มากินข้าวพี่น้องลาบลอยแซ่บๆ โอ้ย ตื่นเช้ามากก็กิน นี่อะไรกระทะ มาพี่น้อง
กระทาตีหัวเขาเลย
ลาบลอย แซ่บๆกินกันอยู่นี่ล่ะ ยืนกินจังแสบเขาว่ะมาเลยพี่น้องเด้อลาบอุบลครับ ลาบอุบลคนโก
ยืนกินก็เอิ้นว่าสิแล่นหนีบ่ได้ว่ามันเสียง
เอาอีนี่จะล่ะยืนกินมันจังแสบกินหลายคนแห่งแสบมาครับคำใหญ่เลย
เขาว่ามันบ่หนุไม่ค่อยกินเค็ม
ก็คือ เจ้ากินเข้ม
ยังก็หยะขาอยู่
มันบ่เห็น คำใหญ่คักๆเลย
แต่ว่าเสียมันเหนือมันพลอย
จังๆอ่ะ
เหนือมันพอเหลือ บักทั่ว เอ้า
เอาไปล้างเนี่ย เอาไปล้างไว้ มันก็สีมือ
โอ้ยมันถือกันเนี่ย
มัน
ไม่กินก็เอาออกสามถาดแล้วจักก็แล้วก็ไปบางหัน
มันนี่คือปล่อยอีปะ เนาะ
เอาไปอยู่นะ เอา
เนี่ยมันหวานเนี่ยพลอย คำยังไงเออ ยังยอ
เนี่ยมันจับ สงสัยมันเป็นหนังหน่อยแต่มันบ่ตับหน่อย
ผมพอดี อำลำ อำลำนะครับอำลำ ผมอำลำ
เดือดหน่อยข้าง
ขมอำลำขมอำลำ ลาบอุบลคนโก เนาะ สาวสกเด็ก
บ่ถนัดปานใดมักจุไอ้กลัว
ผู้สาวกินสุกเด็ก สุกเด็ก โอ้ ของมักเพิ่นสุกเด็ก แซ่บๆครับ เนื้อพลอยดี
อืม อืม